สวยงามมากทุกคน This one what c o l o ฮะนี่ Yellow one เบบซิสเว็ซบซิสเอาไว้ทำน้ำมันพืชนะคะนี่ต้นเรืองๆนี่เอาไว้ทำน้ำมันพืช Lobster darling เอ๋ Lobster นะคะทุกคน Lobster Lobster Lob กับขนมปัง ขอบคุ thank you ขอบคุณ mm. <Thank> ร่อยครั้งแรกด้วยคนอืมไ <canvas here> ่มาดื่มกาแฟ е, ค่ะมาดื่มกาแฟกับคุณสามีขอบคุณค่ะสามี

Uh, be careful, they see <laughs> the top cup to your hands. I don't know, just go that way. ผก็สาวผู้สาวใช่โบแมนปิกไปเด้อพี่น้องใช่นักขั้นสีดำดำป้าตรงฝรั่งมานอนอาบแดดนอนอาบแดดที่ทะเลนะทุกคนกูด่าเต็มเลยพี่น้องเลยฝรั่งนอนอาบแดดเอออันนี้กับฝรั่งโล ใน speed นะใน nice s ย e สามีนางอาบแดดที่โตโอ้ข่อยเรามาห่อนข่อยห่อนแห้งดี ฝรั่งทางไหนมานั่งอาบแดดดิฝรั่งทางไหนมานั่งอาบแดดค่ะจีบได้่านี่จีบได้่ารอแถววใส่เว่นตาดำบอยหล่อมากบรรยากาศดีเนาะพี่น้องวิวงามงามเนาะ วิวสวยมากบรรยากาศดีมากทุกคนวิวงามอีลีเนาะพี่นอ้องวิวสวยมากๆวิวงามอีลีมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ สวยจังเลยเธอฮะไปไซไปไซ